สวัสดีตอนสายๆพี่น้อง ตื่นแล้วพี่น้องตื่นแล้ว มีลูกน้องพร้อม ลูกไส้หลาเพิ่นสุดดำ <laughs> ลูกไส้หลาก็นั่งเฝ้านั่งเฝ้าแม่กินนั่นเขาวสมหมวยจะตื่นแล้วตี
กินแล้ว
เบ้ยกินหยังล่ะนั่น
แกงบวบ
โอ้พี่น้องตาตูบตาโป จะไปลอยกระทงติเมื่อวาน
อืม
เออม่วนบ่
มัน
เออม่วนคักบ่
เออ
อันเจ้าไปหาคุณหมอวางใด เอฟ ซี ถามว่าอันเอาคือเมื่อแท้ทางนี้ไหม
หมอก็ว่าผ่านจ้า
บ้าพี่น้อง <laughs> กินไปแต่แซ่บ แกงหยังแกงบวบพี่น้อง
อืม
แกงบวบใส่เห็ดอีหยังอ่ะ เห็ดอีหยังกอกเขาเอิ้นเห็ดเห็ดขอนแหมพี่น้องแกงบวบหอมใส่เห็ดขอนเพิ่นก็สดกินเพิ่นตื่น โอ้ใส่ลูกโดดแหน่จังสวง
มา
เออ คุณหมอว่าจังไดเกาะ
ผ่านจ้า
คุณหมอว่าผ่านจ้าอ่ะคุณหมอว่าผ่านจ้าบัดนี้ลอยกระทงเต็มที่เลยแม่นบ่
อืม
โอ้จะเต้นสักกะโยงคงเคียงบ่เมื่อคืน
อืม อืม
โอ้ ม่วนบ่ลอยกระทง
มา
โอ้มาตรฐานบ่ข่อยก็ม่วนคือกันกับฟ้าเดีย
อืม
ฟ้าเดียก็เต้นสักกะโยงคงเคียงคือกันล่ะได้เล่นของเล่นม่วนคัก
อืม
พี่น้องตายังสะลึมสะลืออยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูคือคักม่วนคักม่วนแน่อดมาโดนบ่
อืม
เออ มาตรฐานคือเก่าพี่น้องอ่า เอฟ ซี เพิ่นถามข่าวเจ้าซื้อแล้วว่าเจ้าไปหาหมอเป็นจังได
ผ่านจ้า
ผ่านจ้าแต่ว่าตามือมาขึ้นใส่ยิ้มหวานๆมันกันน่ะ <laughs> พี่น้อง <laughs> ยังตลกสกมกคือเก่าพี่น้องเอ้ยตามภาษาสมหมวยค่ะพี่น้องอ่ะให้นั่งกินข้าวก่อนค่ะกินแล้วก็อย่าบอกว่าสิเขานอนอีก
อืม
กินข้าวแล้วก็สินอนอีกพี่น้องเอ้ย
รับแล้วหนู
สิรับแล้วนี่ทั้งคุณแม่ก็เอายาให้กินนะคะเพิ่นก็สิง่วงนอนเนาะอ่ายาที่คุณหมอให้มานะคะอันนั่งกับประคับประคองตัวเองไปพี่น้องปล่อยบ้างให้บ้างดีบ้างพี่น้องปรับปรุงกันไป อ่า พอมีรอยยิ้มไปมือๆนะคะอ่าให้นั่งกินข้าวกันค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วจะสมหมวย โอ้หนาบ่มืดเลยพี่น้องตาบ่มืดเลย เออไปแล้วค่ะสมหมวยยังนั่งสดอย่างเดียวเลยพี่น้อง เออ